สวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมเพชรเจ้าสัวนะครับพัชราพีอธิพิพัฒกุลนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทานเอโดซีนะครับที่ถูกต้องนะครับเอโดซีของเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับสองรูปแบบนะฮะก็คือการดื่มเข้าไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือการพ่นภายนอกนะครับซึ่งวิธีการทานเอโดซีเนี่ยนะครับของเราเนี่ยจะทานง่ายมากเลยเพราะต้องทานคู่กับน้ำถูกไหมครับฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องเตรียมแก้วเปล่าๆของเราเนี่ยนะครับมาหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็หยดเอโดซีเข้าไปนะครับซึ่งเอโดซีเนี่ยนะครับจะต้องทานมื้อละ8ถึง10หยดนะครับแต่ในการเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มที่5หยดก่อนก็ได้นะครับอ่ะเรามานับแบบนี้นะครับนี่ครับ1 2 3 4 5ใช้เพียงแค่นี้เองนะครับในแต่ละมื้อนะครับทานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับแล้วเราก็เทน้ำตามเข้าไปแบบนี้นะครับปริมาณน้ำเนี่ยอันนี้เราแล้วแต่เราชอบรสชาตินะครับเพราะเอโดซีจะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะครับเพราะว่ามีกรดอะมิโนด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดท่านนะครับไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวสามารถใส่น้ําได้มากกว่านี้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่กินชอบรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใส่น้ําน้อยได้นะครับและว,วิธีการนียง่ายๆนะครับที่เหลือหลังจากนี้เราก็ดื่มลงไปครับรสชาติดีนะฮะทานแล้วชุ่มคอเสริมสร้างพลังงานนะครับเสริมสร้างนะครับ เซลล์ต่างๆในร่างกายเรานะครับจาก a อโดซี <c> เห็นไหมครับวิธีการทานง่ายๆแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วจะต้องทานมื้อละ10หยดนะครับแถึงสิหยดนะครับอันนี้ก็คือเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะถึงจะทาน5หยดในช่วง2อวันแรกนะครับ ส่วนวิธีการที่2นะครับวิธีการที่สเนี่ยสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับในเรื่องของภายนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวนะครับเรื่องผมเรื่องร่างกายหรือแม้กระทั่งเรื่องแผลนะครับเราสามารถนะครับใช้เอโดซีเนี่ยนะครับใส่ในขวดสเปรย์แบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งขวดสเปรย์แบบนี้จริงๆหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับวิธีการก็คือเราก็ใส่น้ําเข้าไปนะครับพอใส่น้ําเข้าไปเสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ เราก็หยด a อโดซีครับนะฮะตามเข้าไปนะครับถ้าใช้กับผิวหน้าใช้ 3- หยดนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้กับตัวเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ถึง5หยดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผลเรื่องผมเรื่องผิวนะครับสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับใส่ไปแล้วก็ขย่าสักนิดนึงนะครับและที่เหลือก็เอาไว้พ่นแบบนี้ครับนะฮะพ่นให้เป็นละอองนะครับสามารถเพิ่มความสดชื่นนะครับให้กับร่างกายได้นะครับแล้วก็แม้กระทั่งเรื่อง นะฮะเรื่องแผลนะครับเรื่องผมเนี่ยเราสามารถใช้แบบนี้พ่นได้นะครับอันนี้คือวิธีการทานและก็การใช้อโรซีภายนอกของเรานะครับทั้ง2วิธีนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับผมเพชรเจ้าสวนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันนะฮะกับเรื่องราวต่างๆของเอโรซีสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม